หมูร้องคลุกฝุ่นแล้วก็ก้อยขม
เพราะว่าเราอยู่กับอาหารมาหลายปีแล้วลุงขายตั้งแต่เนื้องัวโลละ70 บาท ซุมื้อเท่าไหร่270เนื้ออิหยังสิเฮ็ดก้อย จักเนื้อน้ำตกนี่ก็ต้องเป็นเนื้อติดมันจังซี้นะ ค่อยสิแซ่บ
ปูปลาร้าไม่เปรี้ยวนะ
งัวหมู งัวสองห่อ
ไปบ้านเฮาลาบเนื้อโดนๆเขาสิกินเที่ยหนึ่งเขาบ่ได้กินทุกมื้อ บ่คือกรุงเทพกรุงเทพกินทุกมื้อโลดบ่จำเป็นต้องว่ายามมื้อแลงยามมื้อเช้ายามหยังกลางคืนก็ได้ขาย ทุกมื้อนี้แบบว่าคนมากินขมหลายแรงคนรุ่นใหม่ก็กินขมเป็น กินซอยจุ๊เป็น เนาะ งงคือกัน <laughs> ยิ่งเห็นคนบ้านเรามาแฮ่งดีใจ ส่วนมากสิมีคนบ้านเราล่ะ แต่คนทางอื่นก็มีอยู่ แต่ช่วงนี้มันก่อนปีใหม่มันสิเงียบจักหน่อย เพราะว่าเขาเก็บเงินเมือบ้านนะ
Active Journey EP นี้เราอยู่กันที่กรุงเทพค่ะทุกคน ช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้ หลายคนก็วางแผนเดินทางกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหยุดยาว เพื่อที่จะกลับไปหาครอบครัว กลับไปหาญาติหรือบางคนก็กลับไปพักผ่อนนะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่ได้กลับบ้าน อย่างเช่นตัวของเราเอง เพราะเรารู้สึกว่าการกลับบ้านช่วงเทศกาลเนี่ย รถติดและเราจะใช้เวลาบนท้องถนนนานมาก ฉะนั้นนะคะเพื่อที่จะทำให้เราหายคิดถึงบ้านเนี่ยเราก็เลยจะไปเติมกำลังใจเติมพลังของเราที่ร้านลาบกันค่ะ ซึ่งร้านลาบที่เราจะไปกินกันวันนี้อยู่ที่ซอยโชคชัยร่วมมิตรนะคะ วิภาวดี 16 แล้วเราจะไปคุยกับคนทำลาบกันค่ะทุกคนว่านอกจากรสชาติของอาหารที่มัน ถูกจัดวางอยู่แล้วเนี่ย วัฒนธรรมร้านลาบมันมีอะไรน่าสนใจอีกเราไปกันเลยค่ะ และนี่คือหน้าร้านที่เรามากันในวันนี้นะคะ และนี่คือ ลุงหนวดค่ะ <laughs> ลุงหนวดค่ะพอดีว่าหนูสิขอคุยมือนี่คุยน้ำไหนบอ
ได้ตอนนี้เลยว่างกันครับ
ตอนนี้ว่างตอนนี้ว่าง เดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยกับลุงหนวดเราคงต้องสั่งอาหารสั่งลาบสั่งตำบักหุ่งกันก่อนนะคะทุกคน
ถุงเดียวเนาะ
เราอยู่กับอาหารมา หลายปีแล้ว ลุงขายตั้งแต่เนื้องัวโลละ70 บาท ซุมื้อเท่าไหร่270
มันแพงขึ้นหลายแม่นบ่คะ
แพงขึ้นหลายเท่าตัวแล้ว ปกติ ก็ย้อนไปตามยุคตามสมัยแล้วเนาะ
แม่นขายมาหลายปีแล้วสมัยอยู่ข้างถนนพู้นล่ะไอ้มันเป็น ข้างกำแพงเนาะมันมีต้นไม้เนาะต้นมะขามเทศมันก็อยู่ข้างกำแพงแม่นบ่ล่ะ
อ้าวเสียเชิญครับเชิญครับ
มันก็เป็นโต๊ะสองโต๊ะตั้งอยู่ขายกันสองคนนี่ล่ะ
สองเมนู
เออสองคนผัวเมียก็มีน้องช่วย เออ แต่สมัยก่อนมันก็ลำบากเนาะ ลำบากห้องน้ำก็บ่มีไฟก็บ่มีไฟก็ต้องใช้ไฟแบตเตอรี่ ก็ต้องคันสิเอาไฟเขาก็เช่าเขาเดือนละเป็นพัน แต่สมัยก่อนมันขายดีแล้วก็ของบ่แพง ของมันบ่แพงคือสมัยนี้เดะ สมัยก่อนวัตถุดิบก็บ่แพง เออจั่งบักหุ่งจั่งเนื้อหมูจั่งซี้ก็บ่แพงสมัยก่อนเราขายราคาถูกก็จริงแต่ว่าเราก็มีเงินเหลือเดะ คุมื้อนี้เราขายราคาขึ้นมาจักหน่อยแต่ว่า รายได้เรามันเหมือนกับ เราน้อยลงอะกำไรเราน้อยลงแรง เทิงเรามีลูกจ้างมีหยังเข้ามาจั่งซี้นะ
พี่มารีเอาอะไร
มันก็เลย จักหน่อย
ครับผม
หวัดดีค่ะ อิหยัง <chuckles> ลาบเป็ด
ขอบคุณค่ะอืม อืม อืม จะมีแจ่วส้มกับแจ่วขม อืม เวลาเราไปแบบร้านอาหารประจำถิ่นเราเราจะรู้สึกแบบ เป็นบรรยากาศต่างจังหวัดบรรยากาศบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือกลิ่นของปลาร้ามันมีผลต่อความรู้สึกของคนจริงๆนะ เวลาแบบเหนื่อยๆอะไรอย่างงี้ อืม อืม คือปกติอะเวลาอยู่บ้าน การกินลาบหรือการกินเนื้ออะมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นในกิจวัตรหรือชีวิตประจำวันหรือว่ามื้ออาหารประจำวันอะ มันจะเป็นแบบเฉพาะงานใหญ่ๆอะแบบงานบุญงานศพ งานแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนั้นเสียมากกว่าเนาะหรือว่าเวลาเรากลับบ้านอย่างเงี้ย ก็ส่วนมากเขาก็จะต้อนรับด้วยต้มเป็ดต้มไก่ลาบเป็ดลาบไก่อะไรอย่างเงี้ยเออก็จะไม่ค่อยเป็นเมนูแบบ จริงๆที่บ้านเขาไม่ค่อยกิน ลาบกันทุกวันนะเออแต่งงว่าตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพอะสามารถที่จะกินลาบได้ทุกวันสามารถที่จะกินส้มตำได้ทุกวันเออ หรือนี่ก็สิ่งที่หล่อเลี้ยงให้เรา อยู่เมืองหลวงได้จนถึงปัจจุบัน ขอบคุณค่ะ อยากรู้ว่าแต่ละคนพอพูดถึงบรรยากาศของต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ใช่ร้านลาบแต่ละคนนึกถึงที่ไหนแล้วนึกถึงอะไรบ้างอยากให้แชร์ให้ฟังหน่อยนะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคือเราอยากรู้มาก จริงเพราะว่าพอพูดถึงเราเองเป็นคนต้องออกตัวนะว่าเป็นคนอีสานพอพูดถึงต่างจังหวัดพอพูดถึงบ้านบรรยากาศต่างจังหวัดเราจะนึกถึงปลาร้านึกถึงร้านลาบอะไรเงี้ยแต่อยากรู้ว่าคนอื่นหรือว่าภาคอื่นๆเนี่ยพอนึกถึงบ้านหรือว่านึกถึง ต่างจังหวัด จะนึกถึงสิ่งใด ลองแชร์กันมานะคะ
ครับผม
ครับป้ามีเนื้ออะไรบ้างนะเนื้อทอดอ่ะ
จ้ะ เนื้อทอดเนื้อมีเนื้อแดดเดียวแล้วก็เนื้อคลุกฝุ่นจ้า จะเอาเนื้ออะไรจ๊ะ
เอาเนื้อแดดถุงหนึ่งก็ได้จ้ะ
เนื้อแดดและอะไรจ๊ะ
เอาแค่นี้ละจ้า
ฮ้วยคือว่าจั่งซั้นเท่าไหร่อะ
บวก 250
250เหรอเมื่อคืนเท่าไหร่
ไม่ใช่บวก250บวก80
ขอบคุณจ้า เฮ้ย ปีใหม่ก็คือปีเก่าเนาะ ปกติเหตุการณ์มันสิบ่เป็นจั่งซี้เดะมันสิรถหลายหลาย รถติด สังเกตเบิ่งมื้อใดรถติดมันสิขายดีเดะคันมื้อใดรถโล่งๆมันสิเงียบ <laughs> แต่ช่วงนี้มันก่อนปีใหม่มันสิเงียบจักหน่อย เพราะว่าเขาเก็บเงินมาบ้านมั้ง <laughs> มนุษย์เงินเดือนเนาะเขาเก็บเงินมาบ้าน ตั้งแต่ปี50มาขายดีดี ยังมีตึกมีหยังมาก็เพราะปี50เรื่อยๆมานี่แหละ แต่หลังๆมาโอ๊ย <laughs> บ่ไหวอันนี้ประคองอยู่ซื่อๆประคองไปเรื่อยๆ ก็เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องแหน่เลี้ยงนี่แหน่เจ้าของก็เหลือบ้างนิดหน่อยก็ช่างหัวมันเฒ่าแล้วเนาะ
คันว่าเปิดร้านลาบนี่ป้าสิไปเฮ็ดหยัง
ก็คือสิไปอยู่บ้านคันมีเงินเก็บนิดหน่อยก็ไปอยู่บ้านตามประสาแบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนไปเรื่อยๆขนาดนั้นแล้วก็คือสิบ่ขายลาบแล้วล่ะ เอาหยัง
งัวหมู งัวสองห่อ งัวสองห่อ
แต่เห็นยิ่งเห็นคนบ้านเรามาแฮ่งดีใจ ส่วนมากสิมีคนบ้านเราล่ะ แต่คนทางอื่นก็มีอยู่ คนไทยคนหยังก็มีอยู่เนาะ ผู้เขามักกิน แต่คนบ้านเราส่วนมากสิหลาย ไข่เค็มจ้า ถ้าไปบ้านเราลาบเนื้อโดนโดนเขาสิกินเที่ยหนึ่งเขาบ่ได้กินทุกมื้อ บ่คือกรุงเทพกรุงเทพกินทุกมื้อโลด เออ คือขายเวลาใดก็ได้ขายอะลาบอะ บ่จำเป็นต้องว่ายามมื้อแลงยามมื้อเช้ายามหยังกลางคืนก็ได้ขายเพราะว่าลาบอยู่กรุงเทพแซ่บกว่าเขาบอกส่วนมากลูกค้าไปต่างจังหวัดสิบอกว่าทำไมมันไม่อร่อยเหมือนมาร้านลุงเพิ่นว่า เออเราก็ดีใจเดะ <laughs> แต่ส่วนมากไปต่างจังหวัดเขาสิเฮ็ดแบบพื้นบ้านเนาะเฮ็ดออกรสเดียวคือขมอย่างเดียว เขาสิบ่มีเปรี้ยวเดะเขาสิขมอย่างเดียวแบบ แต่ว่าแต่ทุกมื้อนี้แบบว่า คนมากินขมหลายแรงคนรุ่นใหม่ก็กินขมเป็น กินซอยจุ๊เป็น เนาะ งงคือกัน <laughs> เออคนกินซอยจุ๊หลายอีหลี
ยังป้ากับลุงหลวดสิพากันเมื่อบ้าน
ประมาณ31คิดว่าสิไป31ล่ะจักสิเป็นจั่งใดจักสิมีหยังเปลี่ยนแปลงก็บ่รู้คือกัน <laughs> แล้วแต่สถานการณ์
เขากำลังกับ กำลัง
เบิ่งก่อน เคยอยู่แต่ว่ามันก็
ฮะ
เงียบเดะ ส่วนมากเขามีงานฉลองกันหลายเนาะ งานฉลองงานเลี้ยงงานหยังอะ คนมาสั่งอาหารก็ส่วนน้อยอะส่วนมากเขาเฮ็ดแนวกินกินเองพวกปิ้งย่างพวกอิหยังเออ ร้านเรามันก็เงียบๆจักหน่อย นอกจากฉลองกันเอง <laughs> ขอบคุณจ้า
ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ สามเอ็ดอยู่เปล่า สามเอ็ดอยู่ไหม
กลับต่างจังหวัด
เนี่ย
เห็นไหม ตอนนี้เฮียบอกว่าต่างจังหวัดมันก็แค่เทศกาลหนึ่งผมต้องกลับ
<laughs> เชิญครับผมเชิญเลยครับ จ้าสองที่จ้า